มาดูกัน เรื่องนี้เรื่องการสร้างเลขสร้างคำก็จะเป็นคล้ายๆเรื่องของความน่าจะเป็น ก็ลองมาดูกันโจทย์ข้อนี้จะบอกว่ามีเลข1ถึง5ต้องการสร้างเป็นเลขหลักหมื่น หลักหมื่นก็คือมี4หลักถูกไหม เราจะทำโดยการเขียนเป็นแบบนี้ จะได้ง่ายว่าแต่ละหลักเราสามารถเลือกได้กี่ตัวถูกไหม อันนี้เขาก็บอกว่ามีเลข5หลัก มีเลขทั้งหมด5ตัวก็คือ1 2 3 4 5ต้องการสร้างเป็นเลขหลักหมื่นก็คือมี4ขีด โดยหลักร้อยจะต้องเป็นเลข5เท่านั้น เพราะฉะนั้นหลัก เลขหลักหมื่นจะต้องมี5ขีด หน่วย10ร้อยพันหมื่น ฉะนั้นมี5ขีด แล้วเขาบอกว่าเลขหลักร้อยต้องเป็นเลข5เพราะฉะนั้น เลขหลักร้อยบังคับแล้วว่าต้องเป็นเลข5เพราะฉะนั้นใน1ถึง5เลข หน่วยอื่น หน่วย10หลัก10หลักร้อยอาจจะเลือกได้หลายตัว แต่ว่าเลขหลักหน่วยหลัก10อาจจะเลือกได้หลายตัว แต่ว่าหลักร้อยเลือกได้ตัวเดียวถูกไหมเพราะว่าต้องเป็น5เท่านั้น เพราะฉะนั้นโอกาสในการเลือกก็คือ1ตัวเท่านั้น จากนั้น ถ้าเลขซ้ำได้มาดูกรณีแรกก่อน ถ้าเลขซ้ำได้แสดงว่าเลขหลักอื่นอาจจะเป็น5ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ เลขหลักหน่วย1 2 3 4 5เราสามารถเลือกได้ทุกตัวเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นโอกาสในการเลือกก็คือ5ตัว หลักอื่นๆก็คือ5ตัวหมดเลยถูกไหม มีแค่หลักร้อยหลักเดียวที่บังคับว่าเป็น5เพราะว่าโจทย์กำหนดมา เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีในการสร้างเลขหลักหมื่นโดยที่เลขสามารถซ้ำได้ก็จะมีทั้งหมด5กำลัง4วิธี แต่ว่าถ้าห้ามใช้เลขซ้ำแสดงว่าเนี้ยใช้เลข5ไปแล้ว หลักอื่นๆจะเหลือได้แค่กี่ตัว สมมติหลักนี้ก็จะเลือกได้4ตัว หลักนี้เหลือ3เหลือ2แล้วก็เหลือ1ถูกไหม เพราะฉะนั้นวิธีที่สามารถทำได้ก็จะมีแค่4 3 12คูณ2ได้24วิธีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมาดูให้เข้าใจก่อนวิธีที่เราเขียนเป็นขีดขีดก็คือขีดให้ดูว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัว เลขหลักหมื่นก็คือมี5ตัว เป็นตัวเลข5ตัวเรียงกัน โดยที่ถ้าเกิดซ้ำได้ แต่ว่าเราต้องดูก่อนเวลาเราจะเขียนอะไรเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดมันคืออะไรแล้วเขียนเงื่อนไขก่อน เพราะเขาบอกว่าเลขหลักร้อยต้องเป็นเลข5เท่านั้น เพราะฉะนั้นเลขหลักร้อยต้องเป็นเลข5จะมีได้แค่1วิธีคือเป็น5จากนั้นถ้าเลขมันซ้ำได้ แสดงว่าหลักอื่นๆสามารถเป็นได้ทุกตัวเลยที่มันมีอยู่ก็คือมี5ตัว เพราะฉะนั้นถ้าซ้ำได้เลยมี5กำลัง4วิธี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขห้ามซ้ำเลขหลักร้อยเอาเลข5ไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันเหลืออีกแค่4ตัวก็คือ1 2 3 4เพราะฉะนั้น หลักนี้ จะเลือกได้แค่4ตัวเพราะฉะนั้นหายไปอีก1ตัวเราต่อไปจะเลือกเหลือได้แค่3เหลือ2และเหลือ1เพราะฉะนั้นวิธีเลยมีแค่24วิธีเท่านั้นเอง เรื่องสร้างเลขสร้างคำก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจหลักตรงนี้ ก็จะสามารถทำข้ออื่นๆได้มาลองดูข้อต่อไปนะ ข้อนี้มีเลข5ตัวคือ1 2 5 6 9แล้วให้ทำอะไร ให้สร้างเลข5หลักแล้วก็ขีดก่อนมาขีดขึ้นมาก่อน5แผ่น โดยเลขที่สร้าง5จะต้องหารลงตัว นี่คือเงื่อนไขที่กำหนด แล้ว5หารลงตัวมันคือเลขอะไร เลขที่5หารลงตัวก็คือเลขที่ลงท้ายด้วย5หรือ0ถูกไหม แสดงว่าเลขหลักสุดท้ายต้องเป็น5หรือ0เท่านั้น แต่0ไม่มีที่ให้มาเพราะฉะนั้นเลขหลักสุดท้ายต้องเป็น5เพราะฉะนั้นมีแค่อันเดียวก็คือ5ถูกไหม จากนั้นกำหนดมาว่าเลขห้ามซ้ำเพราะฉะนั้นเราเหลือเลขอีกกี่ตัวเหลือแค่4ตัวเพราะฉะนั้น หลักที่เหลือก็ต้องเป็น4เหลือ3เหลือ2แล้วก็เหลือ1เพราะฉะนั้นวิธีที่สามารถเกิดได้ก็มีแค่24วิธีเท่านั้นเอง ทันไหม อันนี้เขาบอกว่าให้สร้างเป็นเลข5หลักก็เลยขีดขึ้นมาก่อน5แผ่นโดยที่5หารลงตัวคือเงื่อนไขที่กำหนดแสดงว่า เลขที่5หารลงตัวต้องเป็นเลขที่ลงท้ายด้วย5หรือ0เท่านั้นถูกไหมจากนั้นเราก็ค่อยมาดูว่าหลักสุดท้ายต้องเป็น5หรือ0แต่เลขที่กำหนดมาไม่มี0ก็เลยเป็นได้แค่5เลยมีได้แค่1วิธี แล้วโจทย์ก็กำหนดมาอีกว่าเลขห้ามซ้ำเพราะฉะนั้น จะเหลือแค่4ตัวแล้ว หลักนี้เลือกได้4ตัวหลักต่อไปก็จะเหลือ3ตัว2ตัวแล้วก็1ตัวจากนั้นเอามาคูณกันก็เลยได้เท่ากับ24วิธีนั่นเอง มาลองดูข้อต่อไป เลขมีตั้งแต่0ถึง9เลขหลักพันหลักพันมีทั้งหมด4แผ่นจากนั้นเขาบอกว่าอะไร เลขห้ามซ้ำ ก็มาดูกันเขาบอกว่าอะไร0ถึง9มีทั้งหมด10ตัวถูกไหม เพราะฉะนั้น เวลาทำแบบนี้ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมมาอีกแล้วมีแค่นี้แต่เลขที่มีปัญหาคืออะไร หลักแรกคือหลักพัน หลักพันเป็นอะไรไม่ได้เป็น0ไม่ได้ถูกไหมเพราะถ้าเกิดว่าเป็น0 1 2 3มันก็กลายเป็นแค่1 2 3คือเลข3หลัก ก็คือหลักร้อยไม่ใช่หลักพันแล้วเพราะฉะนั้น ตัวข้างหน้าเป็นได้แค่9ตัว ก็คือ1ถึง9ถูกไหม จากนั้น มาหลักที่2 1ถึง9ใช้ไปแล้ว1ตัวเพราะฉะนั้นเหลืออีก8ตัวบวกกับ0อีก1ตัวเลยกลายเป็น9ตัวเพราะฉะนั้นหลักต่อไปมีสิทธิ์เลือกได้9ตัว เขาบอกมาว่าเลขห้ามซ้ำเพราะฉะนั้นหลักต่อไปเหลือแค่8แล้วก็เหลือแค่7ตัว ดังนั้นวิธีที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือ9กำลัง2คูณ8คูณ7 ทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขากำหนดมาเราต้องดูก่อนว่าเลขหลักแรกมันไม่สามารถเป็น0ได้แน่ๆเพราะเขากำหนดมาว่าจะต้องเป็นเลขหลักพันเพราะฉะนั้นมี4หลัก เลขหลักพันต้องไม่ใช่0เพราะฉะนั้นเป็นได้9ตัวคือ1ถึง9จากนั้นพอเลขหลักแรกเสร็จแล้ว เราก็มาดูต่อว่าหายไปแล้ว1ตัวจะเหลือแค่8ตัวจากนั้นอย่าลืม0เรายังมี0ที่ยังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเลขของเราจะมี9ตัว หลักอื่นๆสามารถใช้ได้9ตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นหลักแรกเลือกได้9ตัวใช้ไปอีก1ตัวหลักต่อไปเหลือแค่8แล้วก็เหลือแค่7เพราะฉะนั้นวิธีก็เลยเป็น9กำลัง2คูณ8คูณ7วิธีนั่นเอง มา ทันนะลองดูข้อต่อไป เขาบอกว่าอะไร เลข0ถึง9สร้างเป็นเลขหลักร้อย แสดงว่ามี3แผ่นแต่มีการกำหนดว่าเลขต้องมีค่ามากกว่า199เพราะฉะนั้น เลขหลักแรก เขาบอกมาว่าห้ามซ้ำเพราะฉะนั้นเลข199ไม่มีโอกาสเกิดถูกไหมเพราะมันเป็น9กับ9เพราะฉะนั้นยังไงค่าก็ต้องมากกว่า200เพราะฉะนั้นเลขหลักแรกจะเป็น0เลขหลักร้อยเป็น0เป็น1ไม่ได้แล้วถูกไหมต้องเป็น2ถึง9เพราะฉะนั้นเลขหลักแรกมีโอกาสเลือกได้8ตัวเลขหลักที่เหลือก็จะเป็นอะไรก็ได้แล้วถูกไหมเพราะถ้ามันขึ้นต้นด้วย2 201เพราะเป็น200ไม่ได้เพราะ0ซ้ำกัน2ตัวเพราะฉะนั้น201จะ200อะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นไม่มีเงื่อนไขอะไรแล้วข้างหลังเพราะฉะนั้น2ถึง9ใช้ไปแล้ว1ตัวเหลืออีก7ตัวบวกกับ0กับ1ก็จะกลายเป็น9ตัวเพราะฉะนั้นหลักต่อไปเลือกได้9ตัวและหลักต่อไปเหลืออีก8ตัวเพราะฉะนั้นวิธีที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือ9คูณ8กำลัง2วิธี ทันไหม เพราะฉะนั้นเวลาได้โจทย์มาดูก่อนว่าเงื่อนไขของโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างหลักที่โจทย์กำหนดคือมี3ก็คือหน่วย10ร้อยจากนั้นมาดูว่าเงื่อนไขที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือหลักนี้ค่าที่เรากำหนดคือต้องมากกว่า199แต่ยังไง199ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า9กับ9ซ้ำกันเพราะเขากำหนดมาว่าห้ามซ้ำ200ก็เป็นไปไม่ได้เพราะ0กับ0ซ้ำกันเพราะฉะนั้นมันมากกว่า200อยู่แล้วดังนั้นเลขหลักแรกต้องไม่ใช่0ไม่ใช่1ต้องเป็น200ขึ้นไปดังนั้นเป็นได้ตั้งแต่2ถึง9ก็จะใช้ไป1ตัว ดังนั้นเลขหลักต่อไปก็ไม่มีปัญหา2ถึง9ใช้ไป1ตัวจะเหลืออีก7ตัวอย่าลืมว่า0กับ1เรายังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น9ตัวเพราะฉะนั้นหลักต่อไปเลือกได้9ตัวแล้วก็8ตัว เพราะฉะนั้นวิธีทั้งหมดก็จะเป็น9คูณ8กำลัง2วิธี มาอีกสักข้อนึงเขาบอกว่า เลข0ถึง9จะเอามาเรียงเป็นเลขหลักพันที่มีค่ามากกว่า 3,999 โดยที่เลขห้ามซ้ำหลักพันมี4ขีดถูกไหม เลขหลักแรกเป็นได้อะไรบ้าง 3,999 เหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะบอกว่าห้ามซ้ำนี่9ซ้ำกันทั้ง3ตัว 4,000 ก็เป็นไปไม่ได้เพราะ0ซ้ำกัน3ตัวเพราะฉะนั้นเลขหลักแรกต้องไม่ใช่0ไม่ใช่1ไม่ใช่2ไม่ใช่3เพราะฉะนั้นเป็นได้ตั้งแต่4ถึง9 4ถึง9ก็คือมีโอกาสให้เลือกได้เท่ากับ6ตัว จากนั้นเลขข้างหลังไม่มีอะไรกำหนดแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้น6ตัวใช้ไป1ตัวเหลือ5ตัวแต่อย่าลืมว่าเรายังมี0มี1มี2มี3เพราะฉะนั้นเลขหลักต่อไปสามารถเลือกได้ตั้ง9ตัว8แล้วก็7ตามลำดับเพราะฉะนั้นได้9คูณ8คูณ7คูณ6วิธี ทันไหมส่วนไหนวิธีก็จะเหมือนกันหมดเลยคือขีดก่อนว่าเราใช้กี่หลักจากนั้นค่อยมาดูว่าเงื่อนไขที่เรากำหนดมีอะไรบ้างทำส่วนที่เป็นเงื่อนไขก่อนส่วนที่มีปัญหามากที่สุดก่อนเพราะว่าเขาจะสามารถเลือกได้น้อยที่สุด จากนั้นก็ค่อยมาดูแล้วอย่าลืมว่าอันเนี้ยเราใช้4ถึง9เอาออกไป1ตัวเหลือ5ตัวแต่เราอย่าลืมว่าเรายังไม่ได้ใช้0 1 2 3เลยเพราะฉะนั้นเลขหลักต่อไปก็ต้องมีสิทธิ์เลือกได้ตั้ง9ตัวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเรื่องสร้างเลขสร้างคำก็จะประมาณนี้ มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูโจทย์กันสำหรับเรื่องนี้ มาลองดูโจทย์ข้อต่อไปของเรื่องสร้างเลขสร้างคำดูเขาบอกว่าอะไร5 6 7 8ให้นำมาเรียงเป็นเลข2หลักที่ไม่ซ้ำ2กลุ่มผลคูณที่มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้คืออะไรก็คือเป็นเลข2หลักเอามาคูณกันให้ได้ผลที่มากที่สุด แล้วก็มาดูจะทำยังไงให้ได้มากที่สุดแสดงว่ามันก็ต้องเป็นเลขที่เยอะๆถูกไหมคูณกัน2ตัวถึงจะได้เลขที่มากที่สุดออกมาแสดงว่ามันก็ต้องขึ้นต้นด้วย8ไม่ก็7ถูกไหมเลข2ตัวนี้งั้นให้ตัวหนึ่งขึ้นต้นด้วย8อีกตัวหนึ่งขึ้นต้นด้วย7เพราะฉะนั้น ลองดูเป็น ถ้า8กับ6 8กับ7ใช้ไปแล้วก็ลองเป็น86กับ75หรือว่าอาจจะเป็น85คูณกับ76ก็น่าจะมีแค่2วิธีนี้ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็น56คูณกับ68มันก็เยอะสู้86คูณ75ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเลขผลคูณออกมาที่จะมากที่สุดก็คือมาจากเลขที่มาก2ตัวมาคูณกันเพราะฉะนั้นลองคูณ86คูณ75ได้ออกมาเท่าไหร่ ได้ออกมาเท่ากับ 6,450 แล้วมาลองดู85คูณ76 6,460 เพราะฉะนั้นอันไหนเยอะกว่าอันนี้ถูกไหม ได้คำตอบหรือยัง ได้แล้ว 6,460 เป็นผลคูณที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถูกไหมส่วนถ้าเกิดเขาถามเราว่าผลคูณที่น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คืออะไรก็ต้องเป็น 5อะไรสักอย่างคูณกับ6อะไรสักอย่างอาจจะเป็น57คูณ68หรืออาจจะเป็น68คูณ57เพราะฉะนั้นเราก็ลองแค่2วิธีเท่านั้นเองดังนั้นข้อนี้จบเพราะว่าเขาให้มา4ตัวถามว่าให้เรียงเป็นเลข2หลัก2ชุดแล้วมาคูณกันให้ได้ผลคูณที่มากที่สุดเพราะฉะนั้นผลคูณที่มากที่สุดก็ต้องเกิดจากเลขที่มาก2ตัวมาคูณกันเพราะฉะนั้นเราเลยเลือกที่จะให้มันขึ้นต้นด้วย8กับขึ้นต้นด้วย7แล้วเราค่อยลอง2วิธีว่าเอา6กับ5มาสลับกันดูว่าอันไหนมันมากกว่ากันเราก็จะได้ผลคำตอบออกมาเพราะไม่จำเป็นว่าต้องเป็น86เยอะกว่า85แล้วคูณกับ75มันอาจจะเป็น85คูณ76มันอาจจะเยอะกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูแค่2วิธีเท่านั้นเอง มาลองดูอีกข้อนึง ข้อ7เขาบอกว่าอะไร จงหาผลต่างของเลข2จำนวนที่น้อยที่สุดที่คูณกันได้240คือให้หาว่า240เนี่ยเกิดจากเลขอะไรสักอย่าง2ตัวมาคูณกันแล้วเขาให้หาว่าผลต่างที่มันน้อยที่สุดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ของเลข2ตัวที่คูณกันแล้วได้240แล้วผลต่างคือเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เริ่มยังไงดี เราก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงถูกไหมเราลองหาแยกตัวประกอบของมันออกมาดูก่อนว่าตัวประกอบของมันมีอะไรบ้างแล้วเราค่อยเอามาสร้างเป็นตัวเลขถูกไหมว่ามันเลขที่มันห่างกันน้อยที่สุดคือเท่าไหร่240เกิดจาก24คูณ10แยกออกมาเป็น2 5 2 12 2 6 2 3ก็ได้มาเป็นเท่านี้เพราะฉะนั้นลองดูว่ามันแตกต่างกันน้อยที่สุดคืออะไร ถ้าเกิดอันนี้24กับ10ห่างกัน14ถูกไหมค่อยๆไล่ลงมาอาจจะเป็นอันนี้12 24 12กับ20ต่างกันเหลือ8ถูกไหม6 2 12กับเลขที่เหลือ5 2 2เป็น20ต่างกัน8หรือลองไล่ลงมา เป็น6 30ห่างกับ8 12อันนี้เยอะกว่าเดิมหรือลองเป็น2 2 2 2เป็น16ต่างกับเหลืออะไรเหลือ5คูณ3เป็น15เพราะฉะนั้นต่างกันน้อยที่สุดหรือยังต่างกันแค่1เพราะฉะนั้นก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้มาอย่างเงี้ยลองหาดูก่อนแยกตัวประกอบว่ามันสามารถเป็นเลขอะไรได้บ้างที่เอามาคูณกันถ้าเกิดเราแยกเป็นแตกกิ่งออกมาแบบนี้เราจะเห็นแล้วว่าเลขที่มันให้เราเลือกอ่ะมันจะมีแค่นี้เท่านั้นเองแล้วเราค่อยเลือกว่าอันไหนที่มันใกล้กันมากที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ก็จะได้ออกมาว่าห่างกันแค่1เท่านั้นเองดังนั้นโจทย์แบบนี้ลองสังเกตดู มาแล้วเดี๋ยวมาลองดูทำโจทย์ข้อต่อไปกันข้อที่8เรื่องนี้มีแค่10ข้อเดี๋ยวก็จบแล้วเรื่องนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ เราก็อ่านเงื่อนไขดูมันก็จะไม่ยากก็คือทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดก็เท่านั้นเอง มาลองดูข้อนี้บอกว่าอะไรตัวเลข5หลัก ก็ขีดก่อนเป็น5แผ่น ที่คูณกับ9แล้วหลักไม่เปลี่ยนแปลงแสดงว่ายังเป็น5หลักเหมือนเดิมแสดงว่าคูณกับเลขจำนวนนี้แล้วยังได้เป็นแค่5หลักแสดงว่าจะทำยังไงเลข5หลักที่เยอะที่สุดคืออะไร 9 9 9 9 9 ถูกไหมนี่คือเยอะที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเลขอะไรที่คูณกับ 9 แล้วมีค่ามากที่สุดมากที่สุดก็คือมากได้แค่นี้ถูกไหมมันจะไม่มากไปกว่านี้แล้วเพราะมากกว่านี้ก็เป็น 6 หลักแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น เลขอะไรที่คูณแล้วยังได้เท่านี้ก็ต้องเป็นอะไร1 1 1 1 1เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเลขตัวใดสักตัวหนึ่งเป็นเลขอื่นมันจะไม่ใช่5หลักแล้วจะกลายเป็น6หลักเพราะฉะนั้นเลขที่เราได้ก็คือ 11,111 ซึ่งโจทย์ก็จะถามว่า ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องหลักร้อยบวกกับหลักสิบผลลัพธ์น้อยกว่า6หลักร้อยบวกกับหลักสิบได้2ผลลัพธ์น้อยกว่า6ก็เป็นจริงโจทย์จะถามว่าข้อไหนไม่เป็นจริงอย่างเช่นหลักหมื่นรวมกับหลักพันหลักหมื่นรวมกับหลักพันผลลัพธ์น้อยกว่า4ก็เป็นจริงถ้าหลักพันบวกกับหลักหน่วยหลักพัน บวกกับหลักหน่วยผลลัพธ์มากกว่า3เนี่ยข้อนี้ก็จะเป็นเท็จโจทย์ก็จะถามประมาณนี้เองเพราะฉะนั้นต้องลองดูโจทย์ก็จะถามประมาณนี้แหละว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเลข3หลัก คูณกับ5แล้วยังมากที่สุดหรืออาจจะเป็น เลข4หลักคูณกับ9แล้วยังเป็น4หลักเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ก็จะใช้หลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลองดูก็คือขีดมาทั้งหมด5ขีดแล้วคูณ9ยังมากที่สุดที่เป็น4ยังเป็น5หลักเหมือนเดิมเราก็ต้องเขียนก่อนว่ามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็คือ 99,999 แล้วเอา9ไปหารเพราะฉะนั้นเลขที่เราได้ก็เลยออกมาเป็นเลขนี้ ก็ประมาณนี้แต่ว่ามาลองดูข้อต่อไปเราเจอแต่ตัวเลขถูกไหมลองเจอข้อที่เป็นตัวอักษรบ้าง เขาบอกว่า เขียนภาษาอังกฤษ3ตัวมา3ตัว โดยตัวแรกเป็นสระตัวที่2เป็นพยัญชนะและตัวที่3เป็นสระที่ไม่ซ้ำกับตัวแรก ภาษาอังกฤษมีสระกี่ตัว A E I O U มีทั้งหมด5ตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นพยัญชนะก็จะเหลือ21ตัว ดังนั้นมา ดูตัวแรกเป็นพยัญชนะ โดยที่ตัวแรกเป็นสระสระก็จะมีให้เลือก5ตัว ตัวที่2เป็นพยัญชนะเลือกได้21ตัว จากนั้นตัวที่3เป็นสระที่ไม่ซ้ำกับตัวแรกแสดงว่าถ้าเลือกไปแล้ว1ตัว ตัวที่3จะเหลือช้อยให้เลือกแค่4ตัว ดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้วิธีที่เกิดขึ้นก็คือ4คูณ21คูณ5วิธีนั่นเอง ก็จะคล้ายๆกับการเรื่องสร้างเลขนั่นแหละสร้างเลขสร้างคำก็เลยเป็นเรื่องเดียวกันก็คือดูว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างตัวที่เราสามารถเลือกได้ทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่ตัวแล้วเราก็ทำตามเงื่อนไขของเขาเท่านั้นเองมาอีกสักข้อนึงข้อสุดท้ายแล้ว เขียนคำโดยที่มีเงื่อนไขดังนี้มามีทั้งหมด4ตัว บอกว่าตัวแรกเป็นพยัญชนะ พยัญชนะมี 21 สระมี 5 ตัวที่ 3 เป็นพยัญชนะที่ไม่ซ้ำกับตัวแรก แต่ว่าตัวที่ 4 ดูก่อน อันนี้มันเป็นเงื่อนไขเฉพาะที่มากกว่าตัวอื่นถูกไหม มันเฉพาะมาเลยว่าต้องเป็น S เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราระบุให้ไปเลยว่า ตัวสุดท้ายต้องเป็น S ก็คือมีแค่1วิธี S เป็นสระหรือพยัญชนะ S เป็นพยัญชนะ เพราะฉะนั้นพยัญชนะตอนนี้เหลือให้ใช้แค่ 20 ตัว เพราะเขาบอกมาแล้วว่าห้ามซ้ำ เพราะฉะนั้นมาหลักที่ 3 หลักที่ 3 เป็นพยัญชนะ แต่ว่าพยัญชนะต้องทำตัวแรกก่อน ตัวแรกเป็นมีโอกาส 20 ตัว ตัวที่ 3 ก็จะเหลือแค่ 19 ตัวถูกไหม ส่วนหลักที่ 2 เป็นสระ สระยังไม่มีใครใช้เลยก็ต้องเป็น 5 เพราะฉะนั้นวิธีที่เกิดขึ้นก็คือ 20 คูณ 19 คูณ 5 วิธีนั่นเอง ข้อนี้เข้าใจไหม ก็คือจะดูก่อนว่าเขากำหนดเงื่อนไขอะไรมาให้เราบ้าง แล้วเงื่อนไขอะไรที่เฉพาะที่สุดเราจะต้องทำก่อน เงื่อนไขนี้เฉพาะสุดเพราะว่ากำหนดมาว่าต้องเป็นตัวนี้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เราก็เลยเขียนไปเลยว่ามีแค่1วิธี ซึ่งอย่าลืมว่า s ก็เป็นพยัญชนะตัวหนึ่ง แล้วเขากำหนดมาว่าห้ามซ้ำ เพราะฉะนั้นพยัญชนะที่เราสามารถเลือกได้เหลือแค่ 20 ตัวเท่านั้น แล้วตัวแรกเป็นพยัญชนะก็เลือกได้ 20 ตัวที่ 3 ก็เป็นพยัญชนะแต่ไม่ซ้ำกับตัวแรก ดังนั้นก็เลยเหลือแค่ 19 สระเลือกได้ 5 ยังไม่มีใครใช้ ดังนั้นวิธีที่สามารถเกิดขึ้นก็คือเอาทั้งหมดมาคูณกัน ได้ 20 คูณ 19 คูณ 5 วิธี ดังนั้น เรื่องสร้างตัวเลขสร้างคำของเราก็จะมีประมาณนี้ ก็จะไม่มีอะไร ก็คือขั้นแรกก็ดูก่อนว่าเขากำหนดมาให้เราว่าเอากี่หลัก อันที่2ก็คือดูเงื่อนไขว่าเงื่อนไขอะไรเฉพาะที่สุด แล้วเราต้องทำเงื่อนไขอะไรก่อน จากนั้นก็ค่อยๆดูเลยว่าเขากำหนดไหมว่าซ้ำได้หรือไม่ซ้ำ แล้วก็ค่อยๆดูเท่านั้นเองว่า อย่างเช่นสระพยัญชนะที่เขากำหนดมาเนี่ยมันมีกี่ตัวทั้งหมดที่ให้เราเลือก หรือว่าเลขที่เขากำหนดมามันมีกี่ตัว แล้วอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราเอาเลข ที่เป็นสมมติ3หลัก หลักร้อยจะต้องเป็น0ไม่ได้ถูกไหม อย่าลืมว่า พอสมมติมี5ตัว มี0อยู่ในนั้น แสดงว่าหลักนี้เลือกได้แค่4 แต่อย่าลืมว่าหลักต่อไป ถึงเอาออกไปแล้ว1ตัวเหลือ3 แต่หลักนี้ไม่ใช่เลือกได้3 อย่าลืมว่าเรามี0อีกตัวหนึ่งที่หลักนี้สามารถเลือกได้ หลักนี้ก็จะเป็น3 เป็น4 แล้วก็เป็น3 ถ้าห้ามซ้ำถูกไหม เพราะฉะนั้น อย่าลืมแล้วก็อย่าสะเพร่าดูให้ดีๆว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณนี้กับเรื่องสร้างเลขสร้างคำ ลองทำตัวอย่างแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆเท่านั้นเอง